ม่วนพี่น้องอยู่ร่วมกันครับอืม นี่แหละกินกับพี่น้องเฮาม่วนแท้ๆ ต้องกินทั้งมวลพี่น้อง มา ต้อง กินอยู่ครับ ทีมงานเพิ่นครับผม หมูก็ดีดี หมูก็ดีครับแต้งนั่นแต้งนี่หาให้ครับมาพี่น้อง อืม อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนมื้อนี้มาพ้อกับไม้พากินพาแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ได้ลาบเป็ดมาฝากครับลาบเป็ดบ่ธรรมดาเด้อครับร้อยเลือดตัวครับนี่ครับต้นหอมกระเทียมกระเทียมเด้นี่ยอดกระถินผักสะระแหน่บ้านเฮาบักแตงไล่เป็นบักแตงพิเศษวันพอครับมื้อเล่นมื้อนี้มาเล่นห้องหมู่เด้อครับเด้อมื้อนี้มาแซ่บนำกันเด้อครับผมกินแบบง่ายๆบ้านๆเฮานี่แหละครับก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องป้องปายเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับผมมาเด้อครับพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเว้าหลายยายห่างคำแหลกแหกมานครับผม โอ้ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง นี่ครับรอยเลือดอืม โอ้ยลืมยกเรา นี่ครับเอ็มร้อยนะ ขนาดกระทิน โอ้ย ครับวันนี้มาเล่นห้องหมู่ครับผมเพิ่นก็เลยเฮ็ดลาบเป็ดร้อยเลือดให้กินคักแท้ๆ อืม สุดสนั่น ลาบเป็ดร้อยเลือดนี่บ่แม่นว่าลาบเป็ดดิบนะครับสุกแล้วจังมาร้อยเลือดลงไป ขอโทษท่านที่บ่กินเลือดนำเด้อครับเด้อ อืม ใส่คำยังไงๆหวานนะครับเนาะ อืม พุทธานครับ มันจะกินนอกสถานที่ของอยากเอากล้องเขาลงเลยครับเดี๋ยวมันสิปีน อืม สดน้ำจักหน่อยครับ อืมครับ <coughs> มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆน้องกันคำใหญ่ๆ อืม อืมน่าพัก อืม คักขนาดครับพี่น้อง อืม งูเพิ่นให้ ต้นหอมมาอีกไปพี่ อืม บักเขือบ่เอาหรอกพอแล้ว <laughs> ถึงนี่ครับ ทีมงานเพิ่นครับผม หมูก็ดีดี หมูก็ดีครับแต่งนั่นแต่งนี่หาให้ครับมาพี่น้อง อืม อืม อืมคักขนาด ต้นหอมครับ อืม เพิ่นอยากหยังมันเนาะ ห่วยคือให้อันนี้เนาะบัดนี้ กินได้บ่เนาะ แต่ไข่ว่าซั่น อืมเขากินไข่ คุยใส่จักหน่อยกัน งำขาดบ่เนาะบัดนี้ อืม อืม ผู้มัวทางหัวอยู่ โอ้ยยำว่าขาดจะเอายังไม่ให้กัน โอ้ โถโถว่าให้ลูกพี่น้อง ผิดพลาดประการใด บ่ธรรมดาเด้ หมู่ก็ได้ พุ่นน่ะเพิ่นนั่งซักกันผู้หนึ่ง ม่วนพี่น้องอยู่นำกันคักอืม นี่แหละกินกับพี่น้องเฮาม่วนแท้ๆ ต้องกินทั้งม่วนพี่น้องมา ต้อง อืม อืม ห่วยไม่หยังเนาะบัดนี้ว้าวเอามาให้กันมีแล้ววะท่าน อืม มาเสิร์ฟน้ำพร้อมอืม อืม ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง จักหน่อยครับ อืม อิ่มร้อย โอ้ย มีแห้งยาวบัดทีนี้เขา บ่แค้นดอกแค่นี้มีน้ำรองคอ สดน้ำเลยพี่น้อง อืม <coughs> โอ้ครับครับ อืมให้ผักหยังน้อง
บักตูมเศร้า
บักตูมซาอูว่าซั่นเพิ่นว่าหมู่เพิ่นยื่นมาให้ อืม อืม บักตูมซาอู
กรอบมันมัน
บอกมันนั่นสักหน่อยครับ <laughs> ผู้หมู่ก็ได้เพิ่นเบิ่ง บอกชวนมานั่งกินนำกันก็บ่กล้ามาว่าซั่นอยากอายว่าซั่น อืมแซ่บคักพี่น้อง อืม กระเทียมมา กระเทียมบ่ธรรมดาเลย กระเทียมโทน <laughs> อืมฟังแซ่บ อืม ผักอือพี่น้อง กดมาทางนี้ก่อน อืม แซ่บครับพี่น้อง <coughs> โอ้คำใหญ่ๆแบบนี้ จัดไปครับ มาครับ อืม ลาบเป็ดแซ่บแห้ง โอ้ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง บ่ได้ไปเล่นดินเหนียวมานะ ข้าวเหนียวติดมือแกะก็บ่ออกนี่แซ่บอยู่เสียอย่างเดียวข้าวเหนียวติดมือ อืม ถ้าเกาเพิ่งเขาให้ลูกผม อืม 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 ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง อืม ใบน้ำมันหมูยักหน่อย อืมใช่แน่ครับเออ แต่เขาผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าให้ลูบผมเด้แต่ว่าซุมื้อนี่มันมีน้ำมันหมู ใส่แทนได้ครับ อืม <coughs> ซึ่งทายไปทั้งมวลเลยครับพี่น้องนี่ ถ้าแบบมวนๆครับผม อย่างนอกบักเขือบัดที่นี่พี่น้องไปคือให้หน่วยใหญ่เลยเนาะ กัดได้บ่เนาะ ไข่เชื่อมกันมัน <coughs> โอ้เผ็ดกระเทียมครับ อืมทำเนี่ย อันอย่างนั้น ตะไคร้บัดนี้ เพิ่นหั่นให้มาแล้ว หมูให้มาแล้วตะไคร้ครับอันนี้พี่น้องแซ่บๆอืม เออไข่ในหั่นให้กัน บ่หั่นละบ่ บ่หั่นให้กันเลย หมดคำสิเว้า อืม กินไปม่วนไปแล้วครับพี่น้อง ธรรมดาน่ะมากินน้ำหมูมันกระม่วนสิละครับ เขาเรียกสิสมัคร อืม เมื่อไหร่นะมันนะ โอ้หักพี่น้อง โอ้แสบหัก สุดเท่านั้นเลยพี่น้อง โอ้หักดี อืม หักแห้งพี่น้อง เนาะ ขอข้ามมือถ่ายเพื่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนอะ ผมจะสิได้ลาพี่เวลาน้องไปก่อน อืม อืมแซ่บ อันนี้ป้อนนี่ โอ้ ว้า พ่อเราด้วยครับพี่น้องอิ่มเลยครับแบบนี้ โอ้ ได้ ห่วยมันอย่างเนาะบัดทีนี้ เพิ่นมายกช่วงท้ายว่าสั่นหมู่เอาบ่แล้วบัดทีนี้สมัยมันมาดู ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ
กินไปเนาะกิน
อิ่มร้อยครับผม
กินไปเนาะ
กินเพื่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ โอ้ คักบัดที่นี่ อิ่มแล้ว เอาในเวลาอันสมมาภาควร พี่น้องเป็นจังไดผู้อยู่ทางบ้านทางซองก็ได้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องก็ดูแลสุขภาพดีๆเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ